วัน
6 วัน
อ๋อ ต้องนาน
6 วันแล้วก็ต้มประมาณ5
ค่ะ
นาที
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนกลับไปคนละ2
ค่ะ
ฟองนะคะ
ๆทำไมน้อยจังอ่ะ
เยอะกว่านั้นก็ได้
อันนี้ค่ะมันประมาณนี้
พี่มัน
ใช่ค่ะ
มันเข้านะพี่นะตรงนี้
ค่ะ
อ่านวิดีโอ
อ๋อเหรอ
<laughs> เดี๋ยวส่งไปให้
นั่นแหละค่ะโอ้สวย
ถ้าใหญ่ไปก็
เราแลดูว่ามันหนาแน่ๆเลยอย่างของเราอ่ะ
คลึงสวยๆนะคะ
อันนี้มาจากบริษัทไหนกันครับเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้ค่ะ มันต้อง บางๆนะคะ
เฮนเคล
เป็นแค่
เพราะว่า
ประเทศไทยค่
เห็นแค่
เดี๋ยวพอเวลา
ะ
ประเทศไทย
นั้นพอมันหนาไปอะค่ะมันก็จะเค็ม
เป็นบริษัทญี่ปุ่นเหรอครับ
เยอรมันค่ะ
เยอรมัน
ความ
เยอรมัน
โอ้เยอรมันอ๋อเยอรมันเหรอ
เค็ม แค่ว่าเราเอาแค่ดินสอพอง
ใช่นะหนา
ทำไมหนาไหม
เคลือบกับเปลือก
บริษัททำเกี่ยวกับเรื่อง
หนา
บางไปหรือเปล่าได้หรือเปล่าคะ
อะไรพี่ หน่อย
บริษัททำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
มีกาวกับ
เคมีภัณฑ์ค่ะ
อ๋อเคมีภัณฑ์เหรอใช่ไหม
นี่แหละค่ะ
ได้
ค่ะกาว
แล้วเราต้องแตะน้ำอีกเหรอ
ค่ะ
ของมดบางดีจังเลยอ่ะถ้า
พี่โมดมันเห็น
จะไม่มี
วันนี้พี่หน่อย
แล้ว
ค่ะ
พา
ยังไม่นี่เลย
แต่ถ้ามันไม่ครบอะ
เพื่อนๆ
เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วค่ะ
สมาชิกมา ครับเป็นเพื่อนหลายปีแล้ว
ถ้าหนามากแล้วมันจะเป็นอะไรอะคะ
<laughs> นี่มารอบที่สองพี่หน่อยเนาะ
มันจะเค็มมากอะค่ะ
3 ปีที่ผ่านมาก่อนโควิดแล้วก็ยัง
ใช่จะได้ไข่จากข้าวต้ม
มันจะเค็มเกิน
อุตส่าห์กลับมา
จะเปลืองดินสอพองเอามันเปลือง
ทำกิจกรรมที่ชุมชนบ้านแหลมของเรานะครับ
ถ้าสมมติว่ามันเคลือบไม่ถึงมันหมายถึงว่าเคลือบแล้วมันแบบ
วันนี้เราภารกิจที่พี่หน่อยทำคือจะทำไข่เค็มสมุนไพรแล้วก็
เคลือบแล้วมันยังเห็นแบบเปลือกไข่อยู่
เราเอาไปแจกเขาใช่ไหมครับเอาไปให้
เอาไปบริจาคให้เด็กบนดอยค่ะ
อ๋อโอเค
เนี่ยค่ะเราก็คลึง
ดอยไหนรอรับแล้วกันพี่นะ
ดอยไหนเดี๋ยวบอก
เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง นะครับ
ไม่หมายถึงว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนไปไหมคะถ้าสมมติว่ามันแบบยังเห็นเปลือกไข่อยู่อะไรเงี้
จ้ะ
ใช่มันดูหนาไปอ่ะ
ยค่ะ
นี่ไข่เค็มสมุนไพร
ถ้าหนาไป
ถ้ามันบางไปอะ
ไข่ตะพุดนะครับ
บางไปเราก็เอาเนี่ยโปะได้
โปะได้ค่ะแต่ถ้าเกิดมันหนาไปอะค่ะความหนาของมันนะคะ
ให้เสมอกัน
เห็นไหมนี่
เดี๋ยวจะไปทำให้ไข่ขาวอะมันจะเค็ม
อ๋อ
ใช่
อ่ะทุกคนช
เออแลู้ว
เอาไปทำยำไข่
ทุก
อันนี้ไม่ได้ยำไข่
เค็ม
คนชูไข่ที่ตัวเองทำให้นี่ให้กล้องนิดนึงได้ไหม
เค็ม เนี่ยเดี๋ยวลองชิมได้นะคะว่าชอบรสชาติแบบนี้หรือเปล่า
คุณเอ๋ ไอ้ที่ ซื้อทั่วไปที่เป็นห่อด
ค่ะ
ทุกคนดูดีๆแล้วทำไมคุณดูเป็นวงกลม
ำ ค่ะ ที่ห่อดำ
นี่ไง อันนั้นขี้เถ้าที่
เราคลึงแบบเลีย
แกบแม่แกบกี่เท่าแกบเนอะแบบไชยาเค็มไชยาก็ใช้อีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะอันนี้ของเราจะเป็นดินสอพอง
แล้วทำไมอันนี้มันเผาๆอ่ะ
อะไรคะ
ไข่ ไข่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 
ไข่พิเศษ
ไข่
ไข่พิเศษ
ไข่พิเศษ
กกนานไปหน่อยครับ
อันนี้เราก็อุดหนุนไข่ชุมชนด้วยนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนเวลาเอาออกไปแล้วหัวมันจะหาย แบบมันเห็นเปลือกไข่อะ
อย่าหนาเกินไปนะครับเดี๋ยวแม่คอยตรวจสอบอีกทีหนึงแล้วกันเพราะบางทีถ้าหนาเกินไปจะนั่น
หนาหมดเลย หนา
คนนั้นอ่ะ
หนา เป็นคนเค็มค่ะ ชอบความเค็ม
ชอบชอบ
ชอบ อันนี้คือเป็นวิธีการเฉพาะของที่นี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะใช้เป็นวัตถุดิบที่มีในชุมชนของเราเลยค่ะ อย่างกระเตยนะคะ ก็จะเป็นของบ้านชาเตยหอม ค่ะ ไข่เป็ดก็เป็นไข่เป็ดไร้ทุ่งไข่เป็ดอินทรีย์อะค่ะ ของที่นี่
ใบเตยมันหอม
หอมไหมคะ
หอม
เดี๋ยวจะพาไปทำชาด้วยใบเตย
ใช่ค่ะ ชาเตยหอมนะคะ
เนี่ยเห็นเปลือกไข่ ของพี่ต้องเอาออก
อันนี้ก็เค็ม
นี่ก็
ใครอยากได้ไอโอดีนเยอะๆก็บ้านนู้น
ถ้ามัน <laughs> ถ้ามันคลึงมากไปเหมือนเราจับอะค่ะ มันก็จะเหมือนว่าติดมือเรามาด้วยใช่ค่ะ พอเราคิดว่ามันได้
สงสัยเรื่องไข่อย่างเดียวครึ่งวันเลยมั้งเนี่ยอย่างอื่น <laughs>
ก็ตอนแรกคนว่าจะมาเยอะ
ถ้าทำ
ถอนมาเรื่อยๆ
<laughs> ตอนแรกเข้าใจอยู่ว่าห้าแล้วบอก500 ฟองเลยเฮ้ย500 ฟองเลยเหรอ
ตอนแรกแต่สั่ง500ฟองนะ
เอ้าผิดค่ะ 151 โอ้
500ฟองก็ต้อง3วัน ต้องอยู่ที่นี่ประมาณ3วันนะคะ
เป็ดไข่ไม่ทันเลย
แล้วเราจะคลึงมันทำไมเราโปะมันเฉยๆไม่ได้หรอ
มันจะเปลืองค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเราต้องเอาออกมาแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะเพราะเนี่ยหนาเลย
ทำไมของพี่มันดูบาง
คือมัน
โอเคนะครับ เพื่อนคนใดสนใจนะครับ มา
ก็จะเป็น
ทำกิจกรรมแบบนี้เลยนะครับทำไข่เค็มสมุนไพรใบเตย
มาตรฐาน
ไข่เค็มแฝดหนึ่งเดียวในโลก ไข่ตะพุดนะเพราะที่นี่ ชื่อโฮมสเตย์ ไผ่ตะพุดจนเป็นที่มาของไข่เค็มสมุนไพรไข่ตะพุดนะครับ ที่นี่เราเป็นเขตพื้นที่ท่องเที่ยวพิเศษนะครับ เขตพื้นที่เพื่อการท่องเที่ยวในท้องถิ่นในชุมชนนะครับ นี่แล้วเราก็ได้นี่ด้วยนะ ชาวบ้านที่ดี New Chapter นะครับ รหัส CO 500หมายความว่าสมาชิกของบ้านแหลมทุกคนได้ผ่านการอบรมนะครับ การเป็นเจ้าบ้านที่ดีด้วยนะครับ แวะมากันได้นะครับ <coughs> นี่เดี๋ยวมาดูนี่คนนี้คือ นางเอกประจำชุมชนของเราเลยนี่ ป้าล้วนของเราเลยนะ
สวัสดีจ้าชุมชนตำบลบ้านแหลมจ้า
สวัสดี ป้าแหลม จ้า วันนี้มีอะไรมาจำหน่ายบ้างครับเนี่ย
มีเครื่องกระเป๋าผักตบชวาหมวกจ้า
เยอะแยะเลย
นะ
ที่นี่ของป้าล้วนโดยมากเดี๋ยวนี้เขาไม่รับเงินสดนะครับเขามี
จ้าสแกนจ้า
สแกน จ่ายตังค์กันเลยครับ มาบ้านแหลมไม่จำเป็นต้องพกเงินสดมา
เงินสดได้เงินสแกนได้จ้า
<laughs> ยังไงก็ได้ใช่ไหม
ขอเชิญมาเที่ยวไผ่ตะพุดโฮมสเตย์บ้านต้นแผ่นดินแม่นะจ๊ะ
โฮมสเตย์บ้านสวนแผ่นดินแม่กันนะจ๊ะ ครับ อันนี้ครับ นี่สองสาว สาว
ตาเรือน้อย
เรือน้อยนี่ขึ้นมาทีอันนี้พี่อมพร บ้านชาเตหอมนะครับ เดี๋ยวใครอยากสนใจก็ไปที่บ้านพี่พรชาเตหอมได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้เรือเราจะเลาะ แวะไปบ้านพี่พรด้วย วันนี้ใช่วันนี้มานี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการต้อนรับกันคณะที่จะมานะครับ ดู
ดูจากกระเป๋าอันนี้นะกระเป๋าสีชมพูมาเนี่ย
ข้างๆผลิตภัณฑ์คร่าวๆนะครับ นี่ผลิตภัณฑ์คร่าวๆที่นี่
ทำบ้านไผ่
แบบนี้เลย
เอง
โอเคนะครับอ้อนี่อีกอย่างนี่
ทำมันขาย
น้ำพริกไปนาน้ำพริกไปนานะครับ วันนี้ชุดเบรกนี่ใครมาที่บ้านแหลมก็จะมีชุดเบรกนี่บริการให้ เล็กบุตเบรก BCG นะครับโอเคใครสนใจก็มาที่ ชุมชนบ้านแหลมได้เลยนะจ๊ะ
จะดูแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวชมนี้ค่ะ
โอเค
ไม่ใช่ค่ะแบบนี้นะคะ
อ๋อนี่ครบชุดนี่เบรกครบชุดเลยนี่นะครับนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ทองพับนะคะ
โอเค
ชา
น้ำชา หล่อต้นอ้อแล้วต้นอ้อนะ
แล้วก็นี่ค่ะเนี่ย
โอเคเลยใครสนใจก็มาที่นี่นะครับบ้านแหลมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ